สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลาทัมมาต่อนะคะ ลูกค้าพอดีพี่ปลาไม่แน่ใจคลิปก่อนหน้านี้พี่ปลาได้รีวิวแหวนนี้ไหมอันนี้เป็นแหวน Rose Quartz นะคะไซส์54นะคะ free size คือต้องขึ้นต้นด้วย54 free size อันนี้250 บาท เอ้ย280 บาทค่ะลูกค้า280 บาทนะ อ่ะ280 บาทนะคะ280 บาท ฟรีส่งนะคะลูกค้า อันนี้ free size นะคะแหวน free size อันนี้ amethyst นะคะ280 บาท อันนี้หินแท้นะคะลูกค้า280 บาท เรือนแฟชั่นนะลูกค้า ลูกค้าอย่า จีเอาแค่หินนะคะ เรือนแฟชั่นไซส์54นะคะลูกค้านี่54เรือนแฟชั่นนะคะ เผื่อใครชอบแบบแนวเท่ๆนะคะ280 บาท เท่ๆเนี่ย280 บาทไซส์54นะคะ ทีนี้พี่ปาจะมาขายมารีวิวงานจี้นะคะ อันนี้ amethyst นะลูกค้า350 บาทนะคะ350 บาท เฉพาะจี้300นะคะเฉพาะจี้300หักเป็น50 บาทค่ะค่าคอ อันนี้เป็นอเวนเจอรีนนะลูกค้าอเวนเจอรีนนะคะ350 บาทค่ะ350 บาทนะคะพี่ปาลดให้ คือลูกค้า ลดให้นะคะ280 280นะคะ280เฉพาะจี้250นะคะ ลูกค้า amethyst อีกชิ้นหนึ่งนะ350เฉพาะจี้ลดไป50 บาท amethyst ค่ะ250ค่ะลูกค้า250 อันนั้นมันพี่ปาไปไหนอะโชคอะโชคหาย อะ รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ให้280นะลูกค้าใหญ่ค่ะรุ่นใหญ่ก็280นะคะ จาก350เหลือ280นะคะอันนี้เป็น amethyst นะลูกค้าไปแขวนเนี่ย280นะพี่ปาเปลี่ยนจุกให้เรียบร้อยละจุกสวย280นะคะ อันนี้รุ่นเล็กนะคะ250 บาท250 บาทนะคะ อันนี้280นะลูกค้า อันนี้เป็นรถควอตนะอันนี้เป็นรถควอตนะเฉพาะจี้250นะลูกค้าเฉพาะจี้250อันนี้จี้พร้อมคอ คอยาวไปนะต้องตัดอ่ะ นี่นะคะรุ่นนี้เฉพาะจี้280นะคะจี้พร้อมคอ350ใหญ่หนักค่ะลูกค้าหนัก อันนี้250นะแล้วลูกค้านี้เป็นควอตนะคะควอต250 บาท250นะคะลูกค้ารุ่นนี้280นะคะ รุ่นนี้250นะคะ อันนี้เป็นควอตนะคะปู่เงินแท้850 บาทนะคะ ปู่เงินแท้นะคะ850 บาท วันนี้ลดให้650 บาทค่ะปู่จี้ปู่พี่ปาแก้งานเลยนะจุกเป็นงานชุบเลยนะแก้งาน ชุดนี้ให้650 บาทปกติพี่ปาขายอยู่1,250เหลือชิ้นเดียวที่เป็น ที่ไม่ชุบนะคะให้650 บาทอันนี้ขายขาดทุนนะคะ แล้วก็มีอเมทิสชิ้นเล็กนะคะ250 บาทนี่น่ารัก250 บาทน่ารักค่ะ250นะ ชิ้นเล็กใหญ่ราคาไม่ต่างกันนะลูกค้า ชิ้นเล็กใหญ่ราคาไม่ต่าง นี่รถคอร์สนะคะ เฉพาะจี้นะคะ เป็นดวงตาเทพเขาทำแบบดวงตาเทพอะดวงตาที่3อะนะ รถคอร์สอันนี้280นะคะ พร้อมคอ350อันนี้เฉพาะคอนะลูกค้า850บาท อันนี้ใช้มุกอย่างดีเลยนะคะ เป็นมุกน้ำจืดธรรมชาตินะคะ มุกน้ำจืด ไม่ใช่ธรรมชาติมุกเลี้ยงธรรมชาติ มุกเลี้ยงธรรมชาตินะ อันนี้850บาทนะคะ ไม่มีต่างหู ถ้ามีต่างหู950ขายทุกอย่างค่ะ ขายทุกอย่างที่ให้ได้เงินมาค่ะ กำไรมันต้องเยอะ Amazonite นะคะลูกค้า รุ่นนี้280นะคะ จี้อย่างเดียว250 Amazonite ค่ะ แฟชั่นนะคะ เรือนแฟชั่นไม่ใช่เรือนเงินนะลูกค้า ลูกค้า เช็คเพิ่มเติมได้ค่ะ ลูกค้าเช็คเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าอยากได้ของถูกก็ต้องเป็นเรือนแฟชั่น อยากได้ของแพงก็งานเงินงานชุบ นะคะ พี่ปาก็สรรหาเนาะ อันนี้ 2,500 นะลูกค้า โทมารีนนะคะ โทมารีน 2,500 นะคะ เปลี่ยนจี้ได้ลูกค้าจะแขวนพักก็ได้นะ เปลี่ยนจี้ได้ เอาครีมอะค่ะ งัดออก อันนี้แหวนนิลเงินแท้นะคะ550ลูกค้า แหวนนิลเงินแท้นะคะ550บาท นะคะ ล้างก่อนส่งนะคะ แหวนนิลเงินแท้550อันนี้แหวนเงินแท้ไพลินนะคะ อันนี้ลดราคาเหลือ450เงินแท้ค่ะลูกค้า ไซส์56นะ450บาท ไพลินเงินแท้นะ อันนี้ฟัวรายค่ะลูกค้า อันนี้ให้280นะ280ค่ะ จี้อย่างเดียว250สวยค่ะ อันนี้มีรอยเดินทางนิดหนึ่งนะ นิดเดียว สวย มีรอยเดินทางนิดหนึ่งนิดเดียวไม่เยอะ รุ่นนี้จี้ 2,500 คอ 2,500 เป็น 5,000 รุ่นนี้ได้ 4,500 นะลูกค้า จี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์แล้วนะคะ จี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์เรียบร้อยแล้วนะคะ จี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์เรียบร้อยแล้ว จี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์เรียบร้อยแล้ว 2,500 สร้อยคอทัวมารีน 2,500 นะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ16นะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่เอาจี้นี้ก็เฉพาะทัวมารีน 2,500 จี้นี้ 2,500 แยกได้ค่ะ พี่ปาร้อยงานเอง พี่ปาจะ ร้อยงาน10 ครั้งก็เหมือนเดิมค่ะ เพราะเป็นงานที่เราร้อยเอง กี่ครั้งก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้สวยนะลูกค้า อันนี้ น่าจะ rose quartz นะลูกค้า280นะคะ พร้อมคอ350อันนี้สวยนะคะ ใครยังไม่มี ใหญ่นะ ใหญ่นะ บางคนชอบใหญ่ไง ชอบหนักๆใหญ่ๆ หินแท้นะลูกค้า หินธรรมชาติ ยังไม่เจีย อันนี้ turquoise งานเงินนะคะ ลูกค้า550 บาท free size นะ มี2วง550 บาท free size นะ มี2วงนะ จะตัดคลิป15 นาทีพอนะ พูดมากเหนื่อย <laughs> พี่ปาพูดมากเหนื่อย พี่ปาเหนื่อย มันต้องใช้พลังเยอะลูกค้า ในการพูดอ่ะ อันนี้เป็นจี้ทับทิมนะคะลูกค้า1,250พร้อมคอนะ จี้ทับทิม1,250สวย พร้อมคอนะคะ1,250ไม่เอาคอลดไป100นะ อันนี้จี้ทับทิมแท้นะ พร้อมคอ450ทับทิมแท้นะคะ ไม่เอาคอลดไป50 บาทนะ สตาร์กิมค่ะ 1,450ค่ะ สตาร์กิมหมอเสี่ยงนะคะ 1,450สร้อยข้อมือ amethyst นะคะ 1,850ค่ะลูกค้า ปกติขาย 2,500นะ เงินแท้ค่ะลูกค้าเงินแท้ เฉพาะตะขอนะคะ ไม่ใช่เงินเป็นงานชุบ pink gold เฉพาะเรือนเงินแท้ค่ะ 1,850สวยค่ะลูกค้า ขายไปเรื่อยนะคะ บุษราคำบางกระจะ850นะคะ ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ อันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะคะ850บุษราคำบางกระจะ อันนี้จี้เล็กๆนะคะ350บาท เนี่ยชุดนี้350บาทนะคะทับทิมแท้เรือนเงินแท้นะคะ เรือนเงินแท้ทับทิมแท้ สวยนะ สวยนะคะนี่สวย350บาทนะ คอสเตนเลสนะลูกค้าใช้ดีค่ะใส่ดีใส่ดีจริง ลูกค้ามีอุดหนุนเพิ่มนะคะเพราะใส่ดี เรามาใส่สแตนเลสสแตนเลสพี่ฟ้าเขาใส่พี่ฟ้าใส่เป็น รุ่นนี้นะพี่ฟ้าใส่เป็นไอเนี่ย มรกต เพอริดอทนะลูกค้าเพอริดอท650บาท650บาท โอเคขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ